สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
เรื่องของมันมาตามนั้นฮะคุณต้นคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้ต้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องจากรุ่นพี่เขานะฮะที่ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆแล้วกันณ
ครับ
หมู่บ้านแถวจังหวัดนนทบุรีฮะเมื่อประมาณ30ปีที่ผ่านมา
ครับ
เอาละครับต้นเรื่องราวเรื่องนี้ฮะมันมาตามนัดเรื่องเป็นยังไงฮะคุณต้นฮะเชิญฮะ
ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ตั้มพี่โก้พี่รถแอดเอ็มทีมงานแอดมินและก็คุณผู้ฟังนะครับเรื่องนี้เนี่ยเหมือนเดิมพี่ตั้มขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับคิดว่าดูหนังดูละครสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องของพี่ดาครับพี่ดาเนี่ยเขาทำงานเป็นธุรการพี่ตั้มของมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งแถวท่าพระจันทร์ <coughs> จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ขอลาออกจากงานด้วยเหตุผลที่ว่าเขาบอกว่า เขาจะขอไปทำหน้าที่แม่บ้านเนี่ยให้เต็มเวลา เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาดูแลลูกแล้วก็ สามีได้อย่างเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แบบสักทีเพราะว่า
อืม
ทำงานเกี่ยวกับธุรการอะไรเนี่ยมาตั้งนานแล้ว ทีนี้พอคิดได้แบบนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยปรึกษากับที่บ้านปรึกษากับแฟนกับพ่อกับแม่กับอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยกลับมาอยู่บ้านที่นนทบุรีนะฮะ พี่ดาเนี่ยมีลูกสองคน คนโตอายุ18ปีเป็นผู้หญิง ก็เรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง แล้วก็ลูกชายคนเล็กเนี่ยอายุก็จะ16ปีก็เรียนมหาลัยเหมือนกันแต่ว่าอยู่ปีหนึ่งก็ มหาลัยละแวกใกล้ๆเคียงกันกับของพี่สาว
อืม ครับ
โดยพี่ดาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีไม่ก่อปัญหาให้พ่อและแม่เนี่ยต้องหนักใจสักเท่าไหร่ จะมีบ้างก็เรื่องหยุมหยิมตามประสาวัยรุ่นทั่วไป ทางด้านตัวสามีเองนั้นเนี่ยเขาก็พี่ดาบอกว่าเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่อยู่ใน โอวาทของพี่ดา
อืม
เพื่อนๆของพี่ดาเวลาเจอกันเวลาคุยอะไรกันเนี่ยเขาก็จะชอบพูดแบบเนี้ยเอ้ยเออเนี่ยผัวแกนี่ดีนะแต่ว่านอนสอนง่ายอะไรแบบเนี้ย สามีของพี่ดาเนี่ยเขาทำงานเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีของบริษัทขายสินค้าส่งออกแห่งหนึ่งครับแถวแถวลาดพร้าว เขาเป็นคนที่พูดน้อยไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยสุงสิงกับใครๆสักเท่าไหร่ พี่ดาบอกว่าบางทีคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คิดว่าเขา นิสัยจะออกทื่อๆอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีแล้วก็รักลูกรักเมียอย่างที่สุด ที่สำคัญคือพี่ดาบอกว่าเขาก็ดูแลครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่องโดยเฉพาะทางด้านการเงิน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่ดาเนี่ยเขาก็ได้รับเงินก้อนใหญ่มาก้อนหนึ่งจากการลาออกติดตัวมาด้วยเลยทำให้หมดห่วงในเรื่องนี้ไปพอสมควรนะฮะ
อืม
พี่ดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะทำงานบ้านเองดีกว่าที่จะต้องไปจ้างคนใช้มาเพราะว่าไหนๆก็ออกมาแล้วก็เป็นแม่บ้านให้มัน เต็มตัวไปเลย
ครับ
ดีกว่าไปจ้างคนใช้มาแล้วเดี๋ยวกลัวจะเกิดปัญหาขึ้นภายหลัง งานส่วนใหญ่ก็งานในบ้านทั่วไปพี่ตั้มก็จะไม่มีอะไรมากเก็บกวาดเช็ดถูหุงข้าวซักผ้ารีดผ้าอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเนี่ยจนกระทั่งในตอนสายของวันหนึ่งลูกชายก็เปิดเพลงเสียงดังตามภาษาวัยรุ่นนะฮะ พี่ดาก็เลยพอได้ฟังเพลงบางเพลงแล้วเนี่ยเขาก็ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้นึกไปถึงตอนสมัยเรียน ผมเชื่อว่ามีทุกคนแหละเวลาฟังเพลงเพลงนึงขึ้นมาแล้วจะนึกถึงเพื่อนตอนสมัยเรียนเฮ้ยเพลงนี้มันช่วงระยะเวลานั้นอะไรแบบเนี้ย พอลูกชายเปิดเพลงเนี่ยเขาก็ นึกไปถึงพี่นุชพี่นุชเนี่ยก็เป็นเพื่อนของพี่ดาที่ไม่ได้เจอกันมา3 ปีกว่าแล้ว เขาที่จริงชื่อนุชจิลาหรือว่าพี่นุชของเพื่อนๆเนี่ยก็
อืม
อยู่ในกลุ่มเพื่อนของพี่ดาที่เรียน มหาลัยกันมาด้วยกันเมื่อสักประมาณสัก10-20 กว่าปีก่อน ทีนี้เนี่ยเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ย ในกลุ่มเขาเนี่ยก็แยกย้ายกันไปทำงาน บางคนก็แต่งงานมีครอบครัวนานๆถึงจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง แต่ก็เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็ยังคงแบบคบหาแล้วก็นัดเจอกันบ้างตามแต่ระยะเวลาอันสมควรของแต่ละคนที่แบบพอว่างก็จะมานัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ย พี่นุชเนี่ยส่วนตัวเขาเนี่ยเขาแต่งงานกับผู้ชายชาวเยอรมันแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศ3 ปีมาแล้วครับที่ไม่ได้เจอกัน
อืม
แล้วมันก็มีบางอย่างที่พี่ดาบอกว่ามันสังหรณ์ใจ ยังไงก็ไม่รู้ อยู่ดีมันก็คิดถึงขึ้นมา พี่ดาบอกว่าวันเนี้ยรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก พี่ดาเขาก็เลยโทรหาพี่นุชเพื่อจะถามข่าวคราวโดยที่ คิดว่าเดี๋ยวโทรไปถามเพื่อนอีกคนนึงดีกว่าเพราะว่าเบอร์โทรโดยตรงเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วคือไม่มีเบอร์ที่เยอรมันของพี่นุช พี่ดาก็โทรไปหาพี่นีโดยที่มั่นใจว่าพี่นีเนี่ยจะต้องมีเบอร์ของพี่นุชแน่นอนเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากเป็นพิเศษ แต่ในขณะที่ยังไม่ทันที่จะได้โทรเลยเขาก็ นึกยังไงไม่รู้ก็มองหาโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยก็หาไม่เจอก็เอ๊ะเอาโทรศัพท์ไปไว้ตรงไหนนะเขาก็เลยตะโกนเรียกให้ลูกชายหยิบโทรศัพท์มาให้มันก็เป็นจังหวะพอดีกับที่ลูกชายเนี่ย โผล่หน้าเข้ามาพอดีแล้วก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ซะก่อนบอกว่าเนี่ยอ้าวแม่โทรศัพท์แม่เนี่ยดังพอดีเลย
อืม อืม
พี่ดาก็งงอยู่พักนึง แล้วก็มองไปเห็นสัญญาณตรงหน้าจอมันก็มีเสียงเรียกเข้ามาพอดีพี่ดาก็รีบไปรับมาทีนี้เนี่ยแล้วก็จะหันไปถามลูกชายว่ามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกชายก็หันกลับไปฟังเพลงต่อซะละพี่ดาก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะหรี่เสียงเพลงให้แม่หน่อย เพราะว่าเสียงมันดังไปแต่แม่คุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง พอลูกชายไปหรี่เสียงเพลงเนี่ยมันก็มีเสียงเรียกเข้าพี่ดาก็ ต้องแปลกใจอีกครั้งนึงเพราะว่า เบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ยนอกจากจะไม่คุ้นเคยแล้วเนี่ยพอรับสายไปก็คือคนที่โทรมาปรากฏว่าเป็นพี่นุชพี่ตั้ม
อ้าว
เป็นพี่นุชจริงๆพี่ดาบอกว่า
เออ
เขาจำเสียงได้เลยเสียงแหลมๆของพี่นุชคนนี้เขาจำได้ไม่เคยลืมเลยแล้วก็นึกไปว่าทำไมมันช่างน่าอัศจรรย์ใจซะเหลือเกิน หรือมันจะเป็นเพราะกระแสจิตหรือว่าความคิดถึงอะไรหรือยังไงกำลังคิดถึงเพื่อนอยู่แท้ๆเพื่อนก็โทรมา
อืม ใจตรงกันไง
ใช่พี่ดาก็โหแบบดีใจ พี่ดาเนี่ยก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยแล้วแกก็โทรมาพอดีเลยกำลังจะโทรไปหาเพื่อนอีกคนนึงว่าเนี่ย ขอเบอร์แกว่ากลับมาไทยบ้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย พี่นุชก็หัวเราะเสียงดังเสียงแหลมตามปกติของเขา ตอนเนี้ยพี่ดาบอกว่าหลังจากที่ได้ยินเสียงเพื่อนแล้วก็รู้สึก โล่งอกที่เนี่ยเพื่อนยังสบายดีอยู่ พี่นุชก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่แต่งงานไปอยู่ที่เยอรมันกับสามีแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กลับมาเมืองไทยอีกสักเท่าไหร่เลยเพราะว่าสามีเนี่ยงานยุ่งมาก3 ปีเต็มที่อยู่ที่นู่นนะโหโคตรคิดถึงไทยเลยคิดถึงเพื่อนๆมาก พอดีอาทิตย์ก่อนเนี่ย ก็มีโอกาสก็คือแบบสามีแบบงานขอหยุดงานขอใช้ พักหนีหนาวอะไรแบบเนี้ยก็เลยมีโอกาสชวนกันกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็คิดว่า หลังจากเนี้ยจะขอปักหลักอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยตลอดไปเลยคงไม่ไปละ
อ๋อ
ทีนี้พอพี่ดาได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็แปลกใจแล้วก็สงสัยว่าอ้าว แล้วถ้าอย่างเงี้ยสามีจะยอมเหรอก็ในเมื่อ นุชบอกว่าเนี่ยจะไปลงหลักปักฐานกันที่นู่นอย่างมั่นคงแล้วเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรไป พี่นุชก็พูดต่อว่า เนี่ยเราต้องการจะรวบรวมกลุ่มเพื่อนของเราทั้งหมดอีกครั้งนึงจะได้สนุกกันเหมือนเดิมไงเพราะว่าไปอยู่นู่นน่ะ 3-4 ปีอ่ะคิดถึงทุกคนเลยทำไงถึงจะได้เจอเนี่ย เมื่อกี้ฉันเพิ่งโทรคุยกับเก๋มาเก๋ก็คือเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึง เนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่า3 ปีกว่ามาแล้วเก๋ยังใช้เบอร์เดิมอยู่เลย พอได้ยินแบบนั้นพี่ดาบอกว่าขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเลยเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะอันใสๆกังวานของพี่นุชเนี่ยดังขึ้นมาอีกครั้ง เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยดูเหมือนพี่นุชเนี่ยจะมีความสุขมากมายเหลือเกิน มากจนเกินไปด้วยซ้ำคือแบบ คุยเหมือนคนมีความสุขมากอ่ะ แล้วพี่นุชก็บอกว่าเนี่ยเราคุยกันสนุกใช่ละเธอน่าจะได้คุยกันด้วยนะดาพี่นุชก็พูดออกมาอีกเก๋อ่ะเขาฝากความคิดถึงถึงดาด้วยนะ เธอกับเก๋อ่ะไม่ได้เจอกันมาตั้งปี2 ปีกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็นุชพี่ดาก็พยายามที่จะพูดอะไรบางอย่างแต่พี่นุชก็พูดแทรกออกมาว่างั้นเอางี้ เดี๋ยวอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปนัดเก๋ดีกว่าจะได้ไปหาดาที่บ้านกันคืนนี้ พี่ดาแทนที่จะดีใจพี่ตามเขาก็กลับตกใจจนมือถือเนี่ยหลุดลงจากมือเลย
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าโชคดีที่มันหล่นลงมาบนกองผ้าที่จะซักเลยยังโทรศัพท์ยังไม่แตกยังไม่อะไรแบบเนี้ย พี่ดาก็รีบหยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยกลับขึ้นมาแนบหูใหม่ทีนี้พอ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ได้ยินแต่เสียงเหมือนแบบสัญญาณมันถูกตัดถูกอะไรไปแล้วแบบเนี้ย ก็คิดว่าสงสัยสายเนี่ยคงจะตัดไปแล้ว พี่ดาก็พยายาม โทรกลับมา ไปก็พยายามที่จะโทรกลับไปเบอร์เดิมก็เงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยินเลย พี่ดาก็ยืนงงอยู่พักใหญ่เพราะว่ามันเหมือนแบบ สัญญาณมันติดต่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ พี่ดาก็ยืนงงอยู่พักใหญ่ก็เป็นจังหวะที่สามีกับลูกสาวเนี่ยออกไปข้างนอกพอดีแล้วก็ยังไม่กลับเพราะว่าไปหาซื้อคอมตัวใหม่ให้ลูกสาวเอาไว้ใช้ทำงานพี่ดาก็เลยเรียกลูกชายให้มาหาโดยที่ยังนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรกับลูกหรือจะถามอะไรมันเหมือนมัน มึนงงๆไปหมดเลย ทีนี้พอลูกเดินมาแล้วเนี่ยพี่ดาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรลูกชายก็ทำท่างงๆแล้วก็เดินกลับไป พี่ดาก็เลยโทรหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อเพน พี่เพนเนี่ยพอหลังจากที่โทรศัพท์ดังสองครั้งเนี่ยสัญญาณดังตืดตืดสองครั้งพี่เพนก็รับสายแล้วก็พูดว่ายังไง คิดถึงกูหรือไงก็ตามภาษาเพื่อนนะพี่ตั้มถึงโทรมาแต่หัววันแบบเนี้ย พี่เพนเขาคือเป็นเพื่อนในกลุ่มแหละพี่ตั้ม
อืมอืม
ในกลุ่มที่ไป งานศพของพี่เก๋ด้วยกันกับตัวเขาเอง พี่เก๋เขาเสียไปได้ปีกว่าแล้วด้วยความที่เป็นโรคหัวใจพี่ดาก็
หือ
เลยตกใจที่พี่นุชพูดมาแบบนั้น
เออๆ ครับ
เขาอาจจะคิดว่าพี่นุชเนี่ยจำผิดคนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย พี่ดาก็บอกว่ามันมีมากกว่านั้นอีกพี่ดาก็เลยบอกออกไปแล้วก็ รีบบอกเรื่องที่พี่นุชโทรมาหาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวชวนพี่เก๋เนี่ยไปเที่ยวหาเดี๋ยวชวนเก๋เนี่ยไปเที่ยวหา ดาที่บ้านในคืนนี้
ธิดา ครับ
เสียงของพี่เพนพอได้ยินแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็ดูเต็มไปด้วยความงุนงงสงสัยเขาก็คงพี่ดาว่าเขาคงจะคิดว่าพี่ดาเนี่ยอำหรือว่าแกล้งพูดเล่นหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยเมื่อเห็นว่าพี่ดาเนี่ยจริงจังอย่างถึงที่สุด พี่เพนก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็พูดว่านี่ เธอยังไม่ได้ข่าวเหรอดาพี่ดาก็ถามว่าอ้าวข่าวอะไร พี่ดาก็ถามออกไปทันทีด้วยความสงสัยพร้อมกับรู้สึกใจมันหายแบบบอกไม่ถูกอ่ะที่เขาบอกนะพี่ดามันแบบ เหมือนใจมันแวบๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ก็นุชนะสิเขาตายไปแล้วนะ
อุ๊ย ตายอีกแล้วโอ้
ใช่พี่เพชรบอกงี้ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เยอรมันน่ะตายคาที่ทั้งผัวทั้งเมียเลยแล้วนี่มึงจะมาบอกว่าเพิ่งคุยกับมันมาไปหยกๆมึงบ้าปะเนี่ยอ่ะเพื่อนก็พูดแบบนี้ พี่ดาพอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับ เข่าทรุดไปเลยพี่ตั้ม เขาบอกว่า
อืม
ตอนแรกก็ มึงอำกูอีกคนปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามที่จะคิดแบบว่าเอ้ยเพื่อนอำอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เขาเริ่มรู้สึกได้ว่า ความกลัวที่แท้จริงอ่ะมันเป็นแบบนี้เนี่ยคือรู้สึกกลัวขึ้นมาจับจิตจับใจเลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยในขณะที่ฟังการคุยของพี่เพนแล้วเนี่ยก็ดูจะตกใจไม่แพ้กันที่พี่ดาพูดไปแบบนั้นเพราะว่าจากที่เขาคิดอ่ะทีนี้พอหลังจากที่คุยกันอะไรไปสักพักแล้วพี่ดาก็ ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็คิดแค่ว่าเดี๋ยวลองโทรกลับไปที่ไอ้หนูมันเอาเบอร์โทรมาอีกดิ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะติดหรือว่าจะอะไรหรือเปล่า ทีนี้พอหลังจากวางหูจากพี่เพนเสร็จแล้วเนี่ยพี่ดาบอกว่า ซักผ้าต่อไม่ไหวเลยความรู้สึกหลายๆอย่างมัน ทั้งเฮ้ยเพื่อนมันจะอำมันพูดเล่นมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยเดินไปนั่งที่ โซฟาที่ลูกชายเนี่ยนั่งอยู่ก่อนละ เขาก็บอกว่าให้ลูกเนี่ยหรี่เสียงเพลงให้เบาลงอีกหน่อยนึงแต่แปลกอย่างนึงพี่ตั้มเพลงเนี่ย พี่ดาด้วยความที่อาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่ามันยังไงก็ตาม เพลงมันก็วนอยู่เพลงเดิมที่เขาบอกว่าฟังแล้วคิดถึงพี่นุชเนี่ยมันวนแต่เพลงนั้นอยู่ประมาณ 7-8 รอบแล้วเนี่ย
เพลงอืม
เพลงมันดังคือเพลงเดิมที่เขาบอกว่าเขาฟังแล้วเขาคิดถึงเพื่อนก็เพลงนี้ดังมาทีไรที่คิดถึงพี่นุชว่าชอบไอ้นุชมันชอบร้องเพลงนี้อะไรแบบเนี้ยเพลงนั้นมันดังอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอด สักพักหนึ่งพอนั่งไปแล้วครับมันเหมือนแบบนั่งอึ้งๆอะไรแบบเนี้ยลูกชายก็มองหน้าแล้วก็ถามว่าเอ้าแม่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยพร้อมกับมองหน้าแบบแปลกๆพี่ดาก็ไม่ตอบอะไรตอนเนี้ยในใจเนี่ยก็คิดว้าวุ่นไปหมดเลย แล้วแกก็เฝ้ารอเวลาให้สามีกับลูกสาวเนี่ยรีบกลับมาถึงบ้านให้เร็วๆ จนกระทั่งหลังจาก สามีกับลูกสาวกลับมาแล้วเนี่ยวันนั้นในตอนหัวค่ำทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย ก็นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกันพี่ดาก็เล่าเรื่องราว เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ลูกแล้วก็สามีฟัง จนกระทั่งถึงตอนกลางคืนเนี่ยทั้งหมดก็หลังจากกินข้าวกินอะไรเสร็จเนี่ยก็เข้าไปรวมตัวกันอยู่ในห้องนอนห้องใหญ่ของพี่ดากับสามีซึ่งปกติเวลานอนเนี่ยลูกๆเนี่ยเขาจะให้นอนแยกพี่ดาก็จะนอนกับสามีแค่2คนแต่คราวเนี้ย เข้าไปนอนรวมกันหมดเลยทำไมก็ไม่รู้พี่ดาบอกว่าทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เข้าไปนอนกันแล้วเนี่ยก็พากันสวดมนต์พร้อมกับนอนอยู่บนเตียง พี่ดาบอกว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึก เหมือนกับเฝ้ารออะไรบางอย่างอะ ว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
พี่ดาก็บอกว่าขอภาวนาอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นเลย ทีนี้เนี่ยพอระหว่างที่ภาวนาไปแบบนั้นเนี่ยก็นอนๆไปเคลิ้มๆจะหลับไม่หลับเนี่ยกลางดึกมันเริ่มต้นจากกลิ่นเป็นอันดับแรกที่ตั้มเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่พี่ดาเนี่ยบรรยายไม่ถูก มันเป็นกลิ่นที่ทั้งเหม็นทั้งอับชื้นแล้วก็สาบสางแบบ อะไรตายแห้งๆเหมือนหนูเหมือนตัวอะไรตายแบบเนี้ย
อืม
ที่สำคัญคือมันตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้องที่เขานอนอยู่เลยจนลูกชายเนี่ยจามมา 3-4 ครั้งติดต่อกันด้วยความที่ทนเหม็นไม่ไหวอ่ะ ทั้ง4คนพ่อแม่ลูกได้กลิ่นนั้นกันหมดทุกคนจนกระทั่งลูกสาวเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลยถามแม่ว่าแม่เปิดแอร์ได้ไหมกลิ่นมัน โหเหม็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เดินไปเปิดสิลูกลูกสาวก็ค่อยๆเดินไปเปิดแอร์จนกระทั่งเมื่อเปิดแอร์แล้วบรรยากาศที่มันเริ่มเย็นลงเนี่ยพี่ดาบอกว่าบรรยากาศมันเย็นมันเหมือนกับเอาตัวเองเนี่ย คล้ายๆแบบประมาณว่าเข้าไปอยู่ในห้องดับจิตที่มันเย็นอะไรแบบนั้นเลย
อ้าวหนักเลย
สามีของพี่ใช่สามีของพี่ดาเนี่ยตอนนี้เขาก็คุยเขาบอกว่าเขาก็เริ่มยอมรับแล้วว่าวันนี้ทำไมมันรู้สึก
เออ
มันกดดันแล้วมันก็รู้สึกมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแล้วจริงๆอ่ะ
เห็น
ซึ่งปกติสามีของพี่ดาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้สักเท่าไหร่แต่วันเนี้ยพี่ดาบอกว่าดูเขาทั้งหงุดหงิดทั้งหวาดระแวง นอนกระสับกระส่ายอยู่อย่างนั้นอ่ะลูกๆก็เหมือนจะหลับกันไปละพอเปิดแอร์เย็นเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็มีลมจากไหนไม่รู้พี่ตั้มพัดมาอย่างบ้าคลั่งเลยมันเหมือนมีลมพายุเข้ามาแบบไม่มีสาเหตุอ่ะ มันโหมกระหน่ำเอากิ่งมะม่วงที่ปลูกอยู่ข้างบ้านเนี่ยคูดแล้วก็ตีกับผนังบ้านเนี่ยดังคลืดคลาดคลืดคลาดมันดังเป็นจังหวะไปต่อเนื่องคือมันเหมือนกับคนเอาไอ้กิ่งพวกเนี้ย
อืม
เอามาแล้วก็เอามาลูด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 ไปทั่วบ้านอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วในเสียงลมนั้นพี่ตั้มพี่ดาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาดังแทรกขึ้นมา ถึงแม้มันจะมีเสียงลมแล้วก็เสียงฝนเสียงพายุอะไรที่มันดังอยู่ด้านนอกเนี่ย แต่ทั้งสามีและก็ลูกๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงกันหมดเลยว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงที่เรียกพี่ดาอย่างถนัดชัดเจนกันทุกคนในที่สุดเนี่ย พี่ดาบอกว่าเฮ้ย มึงมาตามสัญญาจริงๆหรือเนี่ย ดา เปิดประตูรับเราหน่อยสิเพื่อน
อืม
ดาเปิดประตูรับเราหน่อยสิเพื่อนพี่ดาบอกว่าจำได้เลยว่ามันเป็นเสียงของพี่นุชกับพี่เก๋ ที่เสียงเรียกของทั้งคู่เนี่ยมันดังออกมาแทบจะพร้อมกันเลย เสียงเรียกชื่อของดาเปิดประตูให้หน่อยดาเปิดประตูให้เราหน่อยมันดังซ้ำๆแบบนั้นอยู่หลายครั้งพี่ตั้ม จนทำให้ทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยตอนเนี้ยเขาบอกว่าจากลูกที่ว่ากำลังจะหลับสามีที่แบบว่านอนกระสับกระส่ายตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยได้ยินเสียงนี้ทั้งหมดเลย ก็เลยต้องพากันนอนคุมโปงพร้อมทั้งสวดมนต์ออกมาแบบไม่เป็นภาษาเลย สวดแบบสวดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ดาบอกสติ แทบจะ หลุดลอยแล้วตอนเนี้ยสวดถูกบ้างผิดบ้างเท่าที่จะนึกได้ในตอนนั้นน่ะ
อืมๆ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งทั้งสี่คนเนี่ยก็อยู่ดีๆก็สะดุ้งสุดตัวโผล่เข้ากอดกันกลมเลยเมื่อได้ยินเสียงฟ้ามันผ่าลงมาดังเปรี้ยง หลังจากนั้นเขาก็พี่ดาบอกว่ารู้สึกได้ว่าไฟเนี่ยมันดับไปทั้งบ้านเลย
ครับ
ทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ภายใต้ผ้านวมผืนใหญ่ๆพี่ตั้มนึกนะที่เอาคุมตัวกันไว้ทั้งสี่คนเลย สักพักหนึ่งพี่ดาก็หันไปทางสามีแล้วก็บอกพ่อพ่อไปดู แผงไฟหน่อยสิกล้าไปดูไหมทำไมอยู่ดีๆไฟถึงดับได้ล่ะพี่ดาพูดจบก็หันไปมองหน้าสามี
อืม
แต่ตอนเนี้ยที่เห็นนะพี่ตั้มมันไม่ใช่สามีของเขาอะ แต่ที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยที่เขาพยักหน้าไปพ่อพ่อไปดู สวิตช์ให้หน่อยสิ
อืม
สิ่งที่เห็นข้างหน้าคือมันเป็นร่างของชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่กำลังแสยะยิ้มอยู่พี่ตั้ม พร้อมกับพี่ดาเห็นชัดในตอนเนี้ยทั้งที่ไฟมันมืดนะแต่เขาก็เห็นว่าผู้ชายคนเนี้ยลูกตาข้างหนึ่งมันหายไป
อา
แล้วทันใดนั้นมันก็มีเสียงอันคุ้นเคยก็ดังมาจากทั้งสองข้างทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่มันอยู่ในผ้านวมอ่ะ มันเป็นเสียงของพี่นุชกับพี่เก๋ที่มาขนาบข้างพี่ดาอยู่ตอนนี้พี่ตั้ม
โอ้ ในผ้าห่มนะ
ในผ้าห่มในผ้านวมตอนเนี้ย หน้าของพี่นุชหายไปครึ่งหน้า แล้วที่เห็นก็คือมันเป็นกะโหลกศีรษะที่มันบวมปูดมันเหมือนแบบกะโหลกที่มันถูก ทำให้ฉีกขาดอะพี่ตั้ม เลือดเนี่ยมันไหลนองไปท่วมทั้งหน้าทั้งตัวเลยตอนเนี้ย ส่วนทางพี่เก๋เนี่ยก็ใบหน้าซีดเซียวเขียวค้ำเลย แล้วที่สำคัญคือตอนเนี้ยร่างของพี่เก๋อะมันเริ่มเปลี่ยนสถานะจากตอนที่เห็นว่ามันซีดมันเซียวตอนเนี้ยมันค่อยๆบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นแล้วสักพักหนึ่งลิ้นก็ค่อยๆออกมาจุกปากแล้วก็มีเสียงพูดมาว่าดาทำไมเธอไม่เปิดประตูให้พวกเราเข้ามาหาล่ะเพื่อน ทำไมเธอไม่เปิดประตูให้พวกเราเข้ามาเสียงของพี่นุชกับพี่เก๋เนี่ยดังขึ้นพร้อมๆกัน พร้อมกับมีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันเหม็นคะคุ้งไป ทั่วในผ้าห่มในผ้านวมที่ถูกปิดอยู่ตอนเนี้ย พี่ดาบอกว่าตอนเนี้ยเริ่มสติแตกแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วแล้วก็พยายามที่จะดิ้นรนตัวเองเนี่ยออกมาจากใต้ผ้าห่มผืนนั้นเนี่ย จนกระทั่งคลานพาตัวเองเนี่ยหนีออกมาได้ แล้วก็พยายามที่จะ คลานไปเปิดประตู แต่แล้วเนี่ยพี่ดาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็เห็นว่า มันมีรถคันหนึ่งพี่ตั้ม รถยนต์นะ วิ่งมาจากไหนไม่รู้วิ่งผ่านหน้าของพี่ดาไป แล้วอยู่ดีๆรถคันนี้ก็เหมือนวิ่งเข้าไปประสานงากับรถ10 ล้อคันใหญ่ๆของทั้งต่างประเทศนะพี่ตั้มน่าจะเคยเห็นนะไอ้รถคันใหญ่ๆอ่ะ วิ่งไปประสานงากันคนขับอ่ะโดนท่อนเหล็กเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งมาเสียบทะลุเข้าที่เบ้าตา
อืม
ส่วนอีกคนนึงก็คือพี่นุชเพื่อนของพี่ดาที่ถูกอัดก๊อปปี้จากเหล็กที่เป็นคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์ที่เหมือนมันกระเด็นมาโดนอ่ะทำให้ใบหน้าครึ่งหนึ่งอ่ะมันหายไป แล้วจากนั้นทั้งสองร่างเนี่ยหลังจากที่มีรูปที่ว่า ชนพุ่งชนเข้าเนี่ยทั้งสองร่างเนี่ยก็กระเด็นเข้ามานอนอยู่ข้างๆพี่ดาทั้งสองร่าง พร้อมกับค่อยๆแสยะยิ้มให้พี่ดาที่นอนกำลังจะคลานไปตรงประตูทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย มันก็ประกบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงประตูเนี่ยที่มันค่อยๆเปิดออกมาพี่ดาก็ใจชื้นว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นสามีหรือว่าลูกต้องมาช่วยแล้วแน่ๆเลย แต่มันไม่ใช่พี่ตั้ม มันคือร่างของพี่เก๋คนเดิม ที่บวมปริตัวฉุ ค่อยๆเดินเข้ามาแล้วก็บอกดาทำไมไม่เปิดประตูให้เราล่ะหลังจากนั้นมันก็มีเสียงระเบิดดังปุ๊พี่ตั้ม
อืม อุ้ยอุ๊ย
เศษตับไตไส้พุงเศษร่างกายที่มันเหม็นเน่าเนี่ยมันกระจายไปทั่วห้องเลย แล้วมันที่สำคัญคือมันเหมือนมัน เศษ เขาบอกว่ามันเป็นเศษคล้ายๆเศษหนังเศษแผ่นตรงหน้าของพี่เก๋อะมันแบบมันเหมือนมัน แตกมาแล้วเหมือนมันแปะอยู่ตรงหน้าของพี่ดา
อืม
อย่างนั้นเลยอะแล้วกลิ่นแบบเหม็นเน่าแล้วก็มีเสียงพี่เก๋พูดว่า ทำไมไม่เปิดประตูให้เราหน่อยละเพื่อนเปิดประตูให้เราหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลย จนกระทั่งพี่ดาเนี่ยสติดับวูบไปพี่ตั้ม มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นตอนที่มีสามีกับลูกๆเนี่ยมาปลุกให้ตื่น พี่ดาตื่นขึ้นมาก็ มองซ้ายมองขวาตอนนี้ก็ยังขวัญผวาอยู่ ทางลูกๆกับสามีเนี่ยก็ดีใจที่ว่าพี่ดาเนี่ยฟื้นแล้วเขามองไปรอบๆห้องเนี่ยก็เห็นว่ามันมีเศษนุ่นเศษที่นอนอะไรเนี่ยที่มันปลิวกระจายไปทั่วทั้งห้องเลย สามคนพ่อลูกบอกว่า ไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหนแต่น่าจะเป็นตอนที่ไฟดับหลังจากเมื่อคืนน่ะที่หม้อแปลงมันระเบิดอ่ะ จนกระทั่งหลังจากที่มาคุยกันแล้วเนี่ย ก็พี่ดาก็เล่าเหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังพร้อมกับพากันเก็บบ้านเก็บห้องเก็บอะไรแบบเนี้ยพี่ตั้ม แล
อืม้
วมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นร่องรอยเหลืออยู่ก็คือมันเหมือนมันเป็นคราบเลือดที่มันเป็นรอยเลือดที่มันจางๆพี่ตั้มมันเหมือนมันกระเซ็นอยู่ทั่วห้องเลย
บิ
แล้วที่สำคัญคือมันเหม็นเน่ามากคือมันไม่รู้มันมาจากไหนอะ
อืม
เต็มไปทั่วทั้งห้องเลยแบบกระเซ็นโดนบนที่นอนบนผ้าห่มบนอะไรแบบเนี้ย สุดท้าย เวลาประมาณสัก9 โมงเนี่ยทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย ก็พากันไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเพื่อนๆของพี่ดาทั้งพี่นุช พี่เก๋แล้วก็แฟนของพี่นุชเนี่ยที่เป็นต่างชาติใช่
ฝรั่ง อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยพอระหว่างที่ไปทำบุญทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็นึกขึ้นได้เฮ้ยเดี๋ยวโทรหาไอ้เจ้าเพนหน่อยดีกว่า ก็หยิบโทรศัพท์มากำลังจะโทรแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้บิดาช็อกไปมากกว่านั้นก็คือพี่ตั้ม
อืม อืม
เมื่อสายตาเขาเหลือบไปเห็น ไอ้ตรงตามกำแพงวัดไม่รู้พี่ตั้มเคยเห็นไหมที่เขาจะเอากระดูกเข้าไปแล้วก็มีรูปคนตายติดอยู่อะ
อ่ะเห็น
ตอนเนี้ยรูปตรงหน้าเนี้ยมันก็คือรูปของพี่เพนพี่ตั้ม้
โอ ย
ที่ตายไปเมื่อ3 วันก่อน
เหรอ
ใช่ก่อนที่สติพี่ดาจะหลุดไปมากกว่านี้อยู่ดีมันก็มีเสียงโทรศัพท์เนี่ยดังขึ้นมา แล้วที่สำคัญคือหน้าจอนั้นก็คือขึ้นชื่อของ พี่เพน
โอ้ยโทรมาทำไม
พี่ดารีบกดวางแล้วก็ปิดเครื่องเลยพร้อมหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปพี่ดาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรไปทุกสิ่งอย่างแล้วก็นิมนต์ทางพระทางอะไรเนี่ย
โอ้ อ๋อ
มาพรมน้ำมนต์ให้ที่บ้านให้ที่อะไร แบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีฝันถึงเพื่อนบ้างแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพี่ตั้มนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังที่เขาเจอมากับ
โอ
ตัวเองเมื่อสมัยหลายปีก่อน
นี่เพื่อนกันจริงป่าวะเนี่ย <chuckles> เป็นเพื่อนรักกันนะมันมากันแรงขนาดนี้อะ
โหดมาก
โอ้มันก็เกินไปนี่แทบจะแบบเอาชีวิตเหมือนเอาชีวิตพี่ดาไปอยู่ด้วยเลยนะ
โอ้ครับ
โอ้โหแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นนะที่พี่ดาใช้อยู่ที่บอกว่าไม่ใช้แล้วผมแนะนำว่าเอาถวายให้กับวัดไปเลยตรงช่องที่เป็นช่องเก็บอัฐิของพี่ดาของพี่เพนสิ
ครับ ใช่
ให้ไปคุยกับเพื่อนเองเลย
น่าจะทิ้งไปแล้วมั้งพี่ตั้ม
อ๋อ โอ้ อันนี้เข้าใจได้ก็คือ ทางด้านของพี่นุชใช่ไหมฮะแล้วก็แฟนเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากการรถถูกกับรถชนกับรถบรรทุก เนี่ยคาดเดาได้อยู่แต่ว่ากับพี่เก๋เนี่ยใช่ไหมที่เมื่อกี้บรรยายว่าเหมือนกับพี่ดาเขาเห็นว่าพี่เก๋เดินเข้ามาผ่านประตูห้องแล้วลักษณะของตัวพี่เก๋ก็ค่อยๆบวมบวมจนเป่งขึ้นเป่งขึ้นจนมันระเบิดปุ๊อุ้ย
ครับ
อันนี้คือยังไงครับเนี่ยมาเขา พอจะคาดเดาได้ไหมว่าเขาไปเจออะไรอ่ะ
คือพี่เก๋เนี่ยจากที่พี่ดาเขาบอกเนี่ยก็คือเหมือนเขาเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ตั้มเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยที่ตัวมันบวมอะแล้วพอมีอยู่วันหนึ่งเหมือนแบบอวัยวะภายในมันล้มเหลวอ่ะก็เลยเสียชีวิต
อ๋อ โอ้ยน่ากลัวนะ
ประมาณนั้นครับ
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเขาเสียชีวิตไปอะเราไม่ทราบนะว่าสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงพอจะเดาได้อย่างเดียวคืออวัยวะภายในน่าจะไม่ดีแต่ว่าหลังจากที่เขาเสียไปแล้วแล้วก็มาปรากฏกายในรูปแบบของวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยโอ้โฮ
ครับ ใช่ ครับ
อื้อฮือหนักมากเลยนะครับกับการปรากฏตัวแบบนั้นเป็นใครก็
ครับ
ตกใจอะแล้วไหนจะแบบ
ครับ
เห็นบอกว่าในห้องนอนห้องนั้นน่ะพอจะเหลือร่องรอยคราบเลือดอะไรมันมีอยู่จริงใช่ไหม
ครับ ใช่พี่ตั้ม
เฮ้ย
มีจริง
อื้อฮือ
ๆเลือดเน่าๆอีก
น่ากลัวว่ะ
ครับ
เออนะไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันจะมาเกิดจากอะไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องเนี้ยก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด น่าจะ1 2 4ท่านต้องแสดงความเสียใจกับทุกๆท่านที่เสียไปด้วยเป็นเพื่อนของพี่ดาทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเพื่อนรักเออจริงคุณผู้ฟังน้องต้น
อ่าใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
อย่างที่ต้นเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราฟังเพลงหรือว่าดูหนังดูละครอะไรสักถ้าเป็นละครอาจจะดูสักฉากหนึ่งหนังอาจจะเป็นแบบเหมือนหนังย้อนวัยอะไรเงี้ย
ครับ
จริงนะที่เรานึกถึงเพื่อนๆสมัยที่เรียนอยู่ตอนเด็กๆมัธยมเรียนประถมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันช่วงความทรงจำที่ดีที่สุดก็ว่าได้เลยนะ
ใช่ ใช่พี่ตั้ม
สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมยกให้ตั้งแต่ช่วงประมาณสักเนี่ยม2ม3ม4ม5ม6นี่คือช่วงที่แบบ พีคที่สุดในชีวิตแล้วคิดถึงเพื่อนเหล่านี้มากจริงๆบางคนก็เติบโตมีครอบครัวอะไรไปแล้วบางคนก็
ครับ
<laughs> ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าอาจจะยังตกงานบ้างอะไรก็ไม่เป็นไรบางคนอาจจะยังไม่มีครอบครัวก็ไม่เป็นไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่
โอ้ไม่รู้ว่าบางคนเองเนี่ยโอ้โฮอย่างผมเนี่ยผ่านมา20กว่าปีเพื่อนบางคนยังใช้เบอร์เดิมอยู่เลยนะ
ครับ โอ้โห
เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
สุดยอดพี่ตั้ม
สมัยก่อนเนี่ย 3ตัวแรกอ่ะมันไม่มีมันมีแค่2ตัวแรกถูกไหม
อ่าใช่ใช่
เมื่อก่อนผมยังจำได้เลย01แล้วก็ตามด้วย
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ข้างหน้ามี3ตัวละ
ครับ
บางคนก็ยังใช้เบอร์เดิมเพียงแค่เปลี่ยนตัวหน้า
ครับผม
เนาะโอ้โห
นั่นแหละฮะพี่ตั้ม
เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานนั่นก็เท่ากับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเกิดนึกถึงเพื่อนขึ้นมาแต่เป็นเพื่อนที่อยู่ต่างภพต่างภูมิโดยที่ตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ทราบก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะจูนกับเพื่อนที่
ครับ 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 ใช่ อ่าใช่
อยู่โลกหลังความตายได้เลยนะ
สนิทสนิทกัน ใช่ครับพี่ตั้ม
เขาพร้อมที่จะมาหาคุณได้ทันทีถ้าเขายังไม่ไปเกิดนะตามความเชื่อ
ครับครับ
โอ้โหเรื่องนี้สุดว่ะ ได้ครับขอบคุณมากต้นไว้เจอกันนะครับครับผมสวัสัดีครับ
ครับ ครับพี่ครับสวัสดีคร บ ครับ